ครับตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในสวนสัตว์ศรีสะเกษนะครับ อออยู่หลังสวนสมเด็จ
อืม
นะฮะอยู่ติดกัน
อันนี้คือ
น้องฟ้า น้องฟ้าน้องโดมแล้วก็
ทำไมไอ้
น้องปิ่น
ทำไมไอ้เตีย
กำลังจะดูนก เออไม่ใช่ดู
ทำไม
สัตว์อยู่
อันนี้ไอ้นี่
อันนี้เอ้ยนี่เนาะ
อันนี้
กวางกวางดาว
ลุกขึ้นเลย
กวางดาวโกนันกวางดาว
เอ้ย เอ้ยมาจะมา
นะ
มาจะเดียว
โกโก โกตาหนู
เพื่อนเกินนะ
กิสกาลตะโก
ยันเกิน
โกนเอาโกนเอาสกาลโก มาวะ ตะเมอโกโกนตาตะเมอโกตา
โอ้
ตะเมอโกคือโกเยิงบ่โกฮะ
กูเลย
คือโกเยิงมาตะเมอมอ ตะเมอมอ
คือจะเอาไอ้
อืม
กูก็ไป
สงสัยคือโกเยิงเองนะโกน
ยุง
นักลูกคอขาว
ยุงวัวกับควาย
สบายนะลุงเอ้ยลุงลุง ลุงไอ้คุณ
โอ้คือโกเยิงเลยเอ้าโกเจิงกำบอด
อ๋อนี่อะไร โกเจิงใบ
โกเจิงใบโกน อ๋ออนุโกเจิง
บาย
มันตัวเบียดไปถึงคิดก่อน อนุโกเจิง
เอ้ยน้องโกไอ้เจิง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเกเจิงบมวยก็เกิด
อืม
บัวหกขา อันนี้ส่วนวัว
ผมบัดแล้วสูงมัน
สามขา วัวสามขา
เมื่อเราเอ้ย
อันนี้ควายยิ้ม ลูกอันนี้ควายยิ้มลูก
<laughs> บริษัท
ควายแคระยิ้ม
อีโดมันนั่น สบายไถนา
ควายไถนา
ควายสามสามขาก็มี ควายสามขา คูวิพิก้านะเนาะ
บัดเลย
ห้ามเข้า
นี่นกกระจอกเทศ
สิคะห้ามเข้า
ฮะ
เข้า
เข้าอยู่เนาะ นกกระจอกเทศลูก นู่น นกกระจอกเทศมันมาแล้วมันมาแล้ว
อ๋
คิดสนใจเนาะ
อ เขากลัวเป็นโรคไข้หวัดใหญ่
ตัวอีนะ
นะต้องทำนะ นู่มือหมี
นาเรามี โอ้มือมีคนมือมี
น้อง
หน่วย
โอ้
โอ้ย
เออหน่วยก็บ้านชัว
ได้ดูเลย เอ้ยที่นี่ นู้มีควาย
หมีควาย
ก็เลยก็นู
ไม่เห็นเลยเว้ย
มันหลบแล้ว คือจังเก่งได้เราเราเก่งยังไงยังไงยังไงคือ
อืม
ยังจะจึ๊บ ทำไมจะดำโซ่เลย
อืม
ว่าจะเหมือ
โอ้ในจังหวะนี้
ที่เมื่อเราเราเพิ่งใจเราไว้นะจ๊ะ
เมื่อด้านนี้เรา
อ้า เราเลย
อุ้ย
ว่า
ดุดุมันดุ ชะนีแก้มขาว
รอเลยเดี๋ยวเราของไหน
นะ
ว้า
โน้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 เนียงเอ้ยสวัสดีจ้า
ว เลยเกทางเธอ
ดุเวดุ
การเลยต้องเธอได้
ทำดัง เออ
ดุเนาะเราลิงตรงนี้
ลอลิงมันดื้อ
จากกลมหนูตัวก็บ้านในหนู
จระเข้
หน่วยตัวมือข้างหน่วย
เป็นอะไรน่ะ นั่นว่าไปเต็ม
แล้ว
เฮ้หน่วยนะทาหน่วย
นี่จระเข้ อู้น่ากลัวจังเลยเว้ย
มันอร่อยนะ
เวเธอแกล้งงับทาระบาเอ้ยตัวโนนมัดเวลคำกรึบสไร
นี่นะ
เออ
คนเดินหนูฮะ มัดทุ่ม
เออ
ยามัดจำได้เนาะ
เออ
ราลงตัวโจนังมัดเวียกรึบ
น้าดึก
บอกเอ้ย
ต้องที่
อืม
หนูหามัดทุ่มผม
อืมนาดือคำเลย
หน่วย คำกบกบชีขับทะเลชีนุกย
อืม
สีกระพเนก
อืม
เพื่อชีวิต
กูนันเด้งมันเลยกูน
จระเข้
สีกระพเนกคนน่าโจตกสีกระพเนกกรุบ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 
เหนียว
ตำพวกพวก
จระเข้สวิตหน่วย
นะ
จะต้อง
โอ้ยมันโหอู้งับให้ตีนู่
หนึ่ง
ไปจ้างอะไรบ่หรือว่ามันซีอาหารในบ่นู่
จำจำกุยกมิง
อืมจำกูก็เมงดื้อโอ้ย
จระเข้เหี่ยว
อู้แต่ใหญ่
จระเข้น้ำ
น้ำจืดโอ้มันมันจะได้โทรศัพท์ นี่เป้านี่เป้าว่ะ
ไปหามาทุ่มเลยเว้ย
ตอนเล็กที่ยอยิปโปแตร
ไปหามาทุ่มเลยโกน หามาทุ่มเลย
เฮ้ย เอ็งจ่อ
ไปเคลื่อนซี่บ่
ฮิปโปโปเตมัส
โอ้นักคลาดมาตัวเนี้ย
โอ้ยังคล้าย คล้ายทุกคนเนาะ
แค่โดม
ไม่ต้องทำ มันโจมวัดเลย
ยังคล้ายเนี่ย
ไม่ได้เดีย
คล้ายคล้ายระบอทุ่มๆนะ
เนื้อโบ
คล้ายสัตว์ทุ่มๆคล้าย
ไอ้ไอ้ไอ้จ่า
โอ้
ไม่เอาแล้วกินข้าวไม่ลง ปิดเพื่อทำการกิน
โอ้สภาพแวดล้อม เป็นสวนสัตว์ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็มีสัตว์ให้ดูหลายชนิด อ้าวลูกเราไปทางโน้นแล้ว โดม ไปเล่นทำไมเนาะ
นกวานแผ่นสีเล็ก
อะไรเนาะตรงนั้นเนาะ
การ์ตูน
มีหมา
มีลงไม่ได้มีลงไม่ได้อะค่ะ
อืมมีหมา
มีว่าหมี
มี มี
มีว่าหมี
มี
มียืนมี
อ่ายืนแล้วมียืนแล้ว
นั่นน่ะ
ลิงอีกแล้วเจอลิงอีกแล้ว
ลิงลิงกังลิงกังลิงกัง
เจอลิงอีกแล้วลูก
เอ้ยลิงปังลิงปัง เอ้ยลิง
เฮ้ยลิงลิงมันทำอะไรวะ
ลิงทำอะไรอ่ะ อ่า
คลาย
ไปแล้ว
มันคลายคนมันคลายยืง
ลิงเนี่ยน่าสงสารเนาะ
คลายยืง รถตัวเฮ้ยมันคลายยืง
ลิงน่าสงสาร
มีคนเลยลิงปะหมอก
อืมลิงกอดหมอน
นู่นลิงก่อน
โอ้
นู่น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 
ย
ลิงเอ็งจอกไอ้เธอยังจอก
ว้ายลิงกระบาเบ
อืม
นาเธอไอเวีย
เด้ง
สงสัยไปคำคะเนี่ย
เฮ้สงสัยว่าเกาะมันเน่าว่าก็ที่
แมนเตียวคำคะเนี่ย ลิงเมื่อใดสวัสดนะ เออคอกเนี่ยแท้เลยนี่
โอ้โหโคตรนะ
ลิงเราจะคอกเนี่ยแต่เนาะอย่าเอ็มมันนึง
โอ้พ่อ
อุ้ย อุ้ย เพื่อนเราเพื่อนเรา
อย่างเจ็ดเนี่ย
ทำแต่ก็มันโดนกรง
ก็ มันจะเบียด
น่ะ
นู่นู่เคยเลยนู่
คลาย คลายปอ
โอ้ยอย่าเย่
คลายปอนี่ งูยักษ์ เขาเรียกว่างูเหลือม
รูปลมพัน
งูเหลือมลูกเขาเรียกว่างูเหลือม
ที่คืนอัดเวียนาอึ้งเลยแฮะอัด
ไหน
มาลา ทุ่มนี่
นี่นะ
ไงเนาะหมอ
งูเหลือมอุ้ยสุนัข สุนัข
เฮ้ยทำได้เลย
สุนัขจิ้งจอกลูกมันจะจับ
ไม่จะจับ
ต้องจริงเฮ้ย
สุนัขจิ้งจอก
จงใจ และอุดอุด
สวยเนาะสวยอาจจะแกนี่ อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอุดอุดโอ้ยอุดอุด
อันนี้อะไรหมูป่า
นี่หมูป่า
หมู
โอ้
หมูป่า
จูบ จูบเปรย
หมูป่า
จูบเปรย นกป่านู่นนกแก้วเนี่ย นกแก้ว
หมูป่านี่ก็หมูป่า
เม่น
เม่นโอ้เม่น
ระวังมันสะบัดใจนะ
เม่น
กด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 ทั้งเรา
กดตำรา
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 เจ้ามาจับคนแก้จ๋า เอาเลยแก้จ๋า
นี่นกนกแก้ว
แก้จ๋า แก้ว
ทำไมไม่หนาบ้า
กินจังเคยตรงไหน
ตอนนี้ทำไร
ยอมเหมยรักไปสิจ๋า
นกแก้วคนนกแก้ว
นกแก้ว
คนไหนนี่
นกอนุนกไอ้นก
นกแค่ชื่อเขา
นกแก้ว
ดอกแก้วใบเหมย ตัวมันสีอะไร
สีเขียว
สีเขียว
เหยี่ยวรุ้ง ทำไมตัวจับเด้อจักนะ อันนี้เหยี่ยวแดง โอ้ยโหดจริงๆเลยเหยี่ยวแดง พญาแรง ทำไมตัวเจ้าไปเด้อจักนะ พญาแรงเออนี่เอง อันนี้ไปชอบกินศพ
อาหารของมัน
ซากศพ
เฮ้ย
กระรอกสัตว์เล็กๆ
น่ารักนุ่มเด็ก
เต่า เต่า
เต่าเลยก็อะไร
เด็กมาเป็นมันตึก
เต่า เห็นไม่ชัดเลยเว้ย
ใช่
เต่า
เต่า
เลิกคน
ล้างดุง
ก็เต่าแล้ว
นี่มวยเนี่ยเจียกมวยเนี่ยเจียก
แบกมันก็ต้องหา
นี่นี่นี่เปียกเปียกเลย
นี่
เต่า
นี่เหรอ
เต่า
นี่เต่า
เต่าเต่าล้างมันก็มีนะจ๊ะ
เคยเลยก่อน นี่เต่า
เต่าโอ้ย
เต่าโซย
เต่าจุ๋ยเนาะเต่าหมุด
ตึกเปียกเปียก